คุณผู้ชมเคยไหมคะที่ตั้งใจว่าพอกลับถึงบ้านแล้วจะทำอะไรอย่างหนึ่งแต่ว่าพอเรากลับถึงบ้านจริงๆเนี่ยดันลืมว่าอ้าวแล้วสิ่งที่ตั้งใจจะทำเมื่อกี้คืออะไร แต่ว่าปัญหาเหล่านั้นกำลังจะหมดไปค่ะ เพราะว่าวันนี้เบนมีแอปเตือนความจำมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันบน iPhone ก่อนเลยนะคะ ใน iPhone เนี่ยเขาจะมีแอปเตือนความจำหรือว่า Reminder ติดเครื่องมาให้อยู่แล้ว ซึ่งในแอปเนี่ยเราสามารถกดที่เตือนความจำใหม่เพื่อเพิ่มการเตือนความจำได้เลย และเราสามารถเพิ่มชื่อเรื่องที่จะเตือน แล้วก็ใส่รายละเอียดการเตือนเพิ่มลงในโน้ตด้วย อย่างเช่น สมมติว่าเบนจะให้เตือนว่าเบนจะไปซื้อของเบนก็จะสามารถใส่ว่ารายการของที่เบนจะซื้อเนี่ยมีอะไรบ้างลงในโน้ตค่ะ ส่วนในแถบรายละเอียดเราก็สามารถตั้งค่าวันที่เราจะให้ทำหรือว่าวันที่จะให้เตือนใส่แท็กใส่สถานที่ติดธงแล้วก็ตั้งลำดับความสำคัญหรือว่าเพิ่มภาพประกอบลงไปก็ได้ด้วย เรียกได้ว่าหลากหลายสุดๆเลยค่ะ อย่างสุดท้ายที่เราสามารถตั้งค่าได้นั่นก็คือ list นั่นเองค่ะ หรือว่าประเภทของการเตือนความจำนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่ม list ได้จากหน้าหลักของแอปเตือนความจำเลยค่ะ โดยใน list เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นชื่อสีของไอคอน หรือว่ารูปร่างของไอคอนเราก็ทำได้สายตกแต่งหรือว่าสายชอบจัดประเภทเนี่ยน่าจะถูกใจค่ะ ไปต่อกันที่ฝั่งของ Android นะคะ ซึ่งมือถือแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีแอปเตือนความจำที่แตกต่างกันไป แต่ว่าในวันนี้เบนขอแนะนำแอป Microsoft To Do ค่ะ แอปนี้เป็นแอปเตือนความจำจาก Microsoft หรือว่าบริษัทที่ทำ Windows นั่นเองค่ะ ฟีเจอร์ที่เขาทำได้ก็จะคล้ายๆกับแอปเตือนความจำบน iOS เลยค่ะ โดยเขาสามารถสร้าง list ใหม่เพื่อใส่การเตือนความจำใหม่เข้าไปได้ โดยสามารถกำหนดสีหรือว่ารูปพื้นหลังประกอบ list นั้นได้ด้วยนะคะ ข้อดีอีกอย่างของ Microsoft To Do นะคะ คือเราสามารถเข้าไปดูรายการเตือนความจำที่เราสร้างเอาไว้แล้ว หรือว่าสามารถเพิ่มรายการใหม่เข้าไปได้บนเว็บไซต์ todo.life.com ค่ะ และให้มัน sync เข้ากับแอปบนมือถือของเรา ส่วนใครที่ต้องการแอปสำหรับเตือนให้ทานยาโดยเฉพาะเบนมีอีกหนึ่งแอปมาแนะนำค่ะ นั่นคือ Pill Reminder Max หรือว่า Max Pill Reminder ที่ไอคอนเป็นรูปหมาโดยบริษัท Artify ค่ะ แอปนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อการเตือนการกินยาโดยเฉพาะเลย เมื่อเราเข้าแอปมาครั้งแรกเขาก็จะถามเราก่อนเลยค่ะว่าเราจะเลือกน้องๆตัวไหนดี มีทั้งน้องหมา น้องแมว แล้วก็ลูกเจี๊ยบเลย จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่ชื่อเราแล้วก็ยาที่เราต้องการจะให้เตือนค่ะ สมมติว่าเป็นยาความดันนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกเวลาว่าให้แอปเนี่ยเตือนกี่โมง แล้วก็เสร็จสิ้นเลยค่ะ พอถึงเวลาเตือนแอปก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาให้เราทานยาค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่กดเข้าแอปไปกดว่าเราทานยาเรียบร้อยแล้ว อีก 5 นาทีน้องๆที่เราเลือกไว้ตอนเข้าแอป ก็จะโทรมาหาเตือนให้เรากินยาค่ะ รับรองว่าไม่ลืมแน่นอน หลังจากกดว่าทานยาเรียบร้อยแล้วในแอปเขาก็จะมีหน้าต่างแสดงความยินดีที่เราได้ทานยาแล้วด้วยนะคะ แอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งบน iOS แล้วก็ Android เลย แต่ว่าบน Android เนี่ยยังไม่มีฟีเจอร์ที่น้องๆโทรหานะคะ แต่ว่ามีการเตือนรอบ 2 แน่นอนไม่ลืมเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับแอปเตือนความจำที่เบนนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ หวังว่าแอปเตือนความจำพวกนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณผู้ชมไม่พลาดสิ่งที่อยากทำไม่ลืมกินยา แล้วก็ไม่ลืมที่จะดูแบไต๋ 7HD ด้วยนะคะ และนี่คือแบไต๋ไอทีในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ